อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้มากับความมืดหน่อยนะฮะสำหรับต๊ะรถเครื่องเก่า รับชม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ จากตระกูล ฮอนด้า นะฮะ กระแสกำลังมาเลยฮะตัวนี้ ไม่ใช่หัวเถิกนะฮะ เป็นรุ่นหัวเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ ภาษี หกห้า นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไมค์สายนะครับ ไม่ใช่ดิจิตอลเนาะ ผมก็ไม่ค่อยแน่นนะฮะรุ่นนี้ มันมีอยู่สองรุ่นนั่นเอง แต่รู้ว่าเป็นรุ่นกุญแจใหญ่ มีกุญแจแถมให้สองดอกนะฮะ ภาษีหกห้านะครับนี่ เครื่องใช้ได้เลยนะฮะ มีดังโซ่ราวริ้นนิดหน่อยนะฮะ เกือบเต็มร้อยแล้วนะครับ รถเดิมๆนะครับ ป้ายเชียงราย สี่เจ็ด อาจจะเป็นปีที่ออกเลยหรือเปล่าฮะ ปีสี่เจ็ดนี่ เบาะล็อกได้นะครับ ดิสเบรกหน้า ในเล่มน่าจะเป็นน้ำเงินเทานะครับ มีเล่มและไม่มีชุดโอน <laughs> ชุดโอนหายนะครับ ติดมาแต่เล่ม คนซื้อต่อๆกันมาก็เลยต่อภาษีอย่างเดียวนะครับ ไม่ ไม่ได้โอนชื่อคนล่าสุดนั่นเองนะครับ ทำให้บัตรเจ้าของที่ติดมานั้นไม่มีนะฮะ ก็ติดตามเอาเองแล้วกันนะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ได้นะครับ ลองดูเสียงเครื่องเลยแล้วกันนะครับ แบตเตอรี่มา ไฟเลี้ยวเงียบ ทำไมไฟเลี้ยวไม่ออกเหรอ โอ้ แบตอ่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูแล้วกันนะครับ อืม มีสวิตช์ลับหรือเปล่าเอ่ย ไม่มี อาจจะต้องได้ไล่ระบบไฟออกมาแล้วฮะ แบตอ่อนนั่นเองนะ พอเราบิดก็มานะครับ นี่ แตรเริ่มดังแล้ว ไฟหน้าอ๋อหลอดเป็นหลอด นี่นะฮะ หลอดสีออกฟ้าฟ้า ก็เปิดออกแล้ว นี่สว่างไสว ตอนนี้เวลาก็จะหกโมงแล้วนะฮะ ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ก็ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ราคาคันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ คันนี้นะฮะ เป็นรถที่เรียกได้ว่าหายากแล้วนะฮะ และคนกำลังนิยม มาปั้นกันนะฮะ ตอนนี้รถอยู่เชียงรายนะฮะ ส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลย มีเล่มไม่มีโอนนะฮะ ภาษีหกห้า รถอยู่เชียงราย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับต๊ะรถเครื่องเก่า สำหรับ คลิปนี้ ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีครับ